สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทาวรแก้วหลวงคำแล้วก็ทักทายไปยังทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ วันนี้ทักทายตอนเย็นๆนะครับณขณะที่ผมอัดคลิปณขณะนี้ก็ประมาณสัก6โมง32นาทีของตอนเย็นหรือ 18นาฬิกา32นาทีนั่นเองนะครับ วันนี้มาพบกันก็มีทิปดีๆมาฝากเพื่อนๆ เช่นเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปปิดการแสดงคำแนะนำของแอปพลิเคชันนะครับใน samsung นะครับ ผมใช้ Galaxy S20 FE นะครับ ส่วนเพื่อนๆใช้ samsung รุ่นอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล A ตระกูล M ก็ลองทดลองดูนะครับว่าได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ คอมเมนต์มาบอกผมเลยนะครับ เพื่อนๆเคยไหมครับว่า เรา ปิดแอปล่าสุดไปแล้วนะครับ หรือจะไม่ปิดก็แล้วแต่ เวลาเราเข้าแอปล่าสุด
แถบการนำทางล่าสุดปุ่ม
ล่าสุดก็คือแอปล่าสุดนั่นแหละครับเคาะเข้าไป
แอปล่าสุด
พอแอปล่าสุดแล้วเนี่ย
One UI home blank.
เขาก็จะมีคำแนะนำ Line
Lazada 100 Blank.
Lazada
YouTube 1การแจ้งเตือนตัวเลือกเพิ่ม YouTube Blank. Lazada Messenger 6การแจ้งเตือน
Messenger อะไรประมาณนี้ ทั้งๆที่ว่า แอปพลิเคชันนี้นะครับ หรือแอปพลิเคชันเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับ เราไม่ได้เปิดใช้เลย เขาก็มาแสดงคำแนะนำให้เรานะครับทำให้เราคิดว่า เอ๊ะมันจะดีไหมถ้าเกิดเราปิด การแสดง คำแนะนำแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับ โดยเฉพาะผมคิดว่ามันรกเกินไปนะครับ ผมว่า ก็มาลอง ปิดไปด้วยกันกันแล้วกัน พูดจาติดติดขัดขัดๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เพราะว่า ปุ๊บปั๊บกระทันหันเลยนะครับผมขอ กด back ออกไปก่อนนะครับ
แถบการนำทางกลับปุ่ม หน้าจอหลักหน้าที่1จาก1หน้าเริ่มต้น
วิธีการไปปิด คำแนะนำแอปพลิเคชันใน samsung นะครับ ในรุ่นของผมหรือรุ่นอื่น ๆ ที่ทำได้นะครับ ให้ไปที่แอปล่าสุดนะครับ
One UI home. โทรศัพท์ โทรศัพท์ แถบการนำทางล่าสุดปุ่ม
แถบการนำทางล่าสุดนะครับ ส่วนใครที่ใช้ยี่ห้ออื่น เขาสามารถไปปิดได้นะครับ ส่วนผมใช้ samsung ไม่สามารถไปปิดได้อ่ะก็ไม่เป็นไร ก็เมื่อเจอ คำว่า
แถบการนำทางล่าสุดปุ่ม
แถบการนำทางหรือล่าสุดแล้วนะครับ ให้ double tap เข้าไปเลยครับ
แอปล่าสุด
เมื่อเข้ามาในแอปล่าสุดแล้วให้เพื่อนๆไปหาคำว่า เพิ่มเติมหรือตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ เขาจะอยู่ใกล้กับ
One UI Home. ค้นหา
ค้นหานะครับ ให้เพื่อนๆปัดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ หรือปัดขวาก็แล้วแต่นะครับ ไปหาคำว่า
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเจ
ค้นหา
อค้นหาแล้วนะครับ ให้ปัดขวาไปหนึ่งครั้ง
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ก็จะเจอตัวเลือกเพิ่มเติม เมื่อเจอแล้ว double tap เข้าไปครับ
การตั้งค่าปุ่ม
เมื่อเข้ามาก็จะเจอการตั้งค่าที่เขาโฟกัสอยู่ ไม่ต้องปัดไปไหนนะครับ double tap เข้าไปเลยครับ
การตั้งค่าล่าสุดหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
จากนั้นให้เพื่อนๆปัดขวาไปครับ
การตั้งค่าล่าสุด
ปัดขวาไป
แสดงแอปที่แนะนำเปิดใช้งานอยู่สวิต
แสดง app ที่แนะนำนะครับ เขาเปิดอยู่นะครับ ให้พวกเราถ้าไม่อยากจะให้เขาแนะนำนะครับ ปิดเลยนะครับ ผมจะปิดครับ
ปิดใช้งานอยู่
ปิดใช้งานอยู่ คราวนี้ก็ทำการย้อนกลับออกมาได้เลยครับ
แถบการนำทางกลับ One UI Home. ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม แถบการนำทางกลับปุ่ม
กลับออกมา
หน้าจอหลักหน้าที่1จาก1หน้าเริ่มต้น
ทีนี้เราลองไปที่ล่าสุดอีกครั้งหนึ่ง
ล่าสุดปุ่ม One UI Home. โทรศัพท์ แถบการนำทางล่าสุดปุ่ม
เจอล่าสุดเคาะเข้าไปเลยครับ double tap 2ครั้ง
แอปล่าสุด
แอปล่าสุดแล้วให้เพื่อนๆลองปัดหาแอปที่เขาแนะนำเจอไหม
One UI Home. ค้นหา
ค้นหาต
ตัวเลือกเพิ่มัเติมปุ่ม
วเลือกเพิ่มเติม
Samsung Capture. ย่อปุ่ม
ของผมไม่เจอแล้วครับ ก็จะเจอ Samsung Capture ที่เขาบันทึกหน้าจออยู่ณขณะนี้นะครับ ผมจะขอ back ออกไป
แถบการนำทางกลับปุ่ม หน้าจอหลักหน้าที่1จาก1หน้าเริ่มต้น
ปกติเขาก็จะมี Line YouTube อะไรก็ไม่รู้นะครับ แสดงคำแนะนำให้เรารู้สึกว่ามันรกนะครับสำหรับผมนะครับ ก็ไปปิดมันเสีย ถ้าใครไม่ต้องการนะครับ ก็สำหรับคลิปณวันนี้มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยเงินทองและสุขภาพนะครับ พบกันใหม่นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ